เตรียมความพร้อมในเชิงกลยุทธ์ของปตท.สผ.เกี่ยวกับการแพทย์ฉุกเฉินหน่อยนะคะ
ค่ะก็โดยแนวปฏิบัติของบริษัทนะคะเรามีในส่วนของมาตรฐานที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพนักงานแล้วก็ผู้รับเหมาในพื้นที่ปฏิบัติงานของบริษัทอยู่ค่ะก็จะมี การจัดทำแผนนะคะแล้วก็มีการซ้อมทุกปีเพื่อที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่า เราสามารถที่จะทำให้พนักงานของเราเนี่ยปฏิบัติงานกับเราได้อย่างปลอดภัยแล้วก็กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ
มีสถิติ
สำหรับปีนี้มีความพิเศษอะไรไหมคะ
ต้องบอกว่าด้วยการที่บริษัทเองเนี่ย ได้รับในส่วนของพื้นที่ปฏิบัติงานในทะเลที่ มีพื้นที่แท่นนะคะแล้วก็มีในพื้นที่การขุดเจาะที่มากขึ้นเนี่ยเราก็ให้การดูแลทุกพื้นที่เท่าเทียมกันค่ะแล้วก็ เบื้องในอนาคตเราก็แผนว่าทุกๆพื้นที่ของเราที่เคยเป็นทั้งพื้นที่ปฏิบัติงานเดิมและพื้นที่ปฏิบัติงานใหม่เราก็สามารถที่จะนำมารวมกันเพื่อให้เกิดการช่วยเหลือเป็นหนึ่งเดียวค่ะอันนี้ก็เป็นแผนในอนาคตของเราที่วางไว้ค่ะ
มีการเพิ่มทักษะในการดูแลด้านความปลอดภัยอะไรเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
โดยวิทยากรที่มาให้ความรู้ค่ะอาจารย์ก็ได้มีในส่วนของการวาง scenario ไว้นะคะเพื่อให้เกิดการซ้อมที่มีความหลากหลายแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานจริงได้ค่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตอุบไว้เป็นความลับนิดนึงนะคะเดี๋ยวผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะรับทราบก่อนค่ะ
และสถิติเนี่ยค่ะเรามีสถิติการเกิดอุบัติเหตุหรือมีการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีอย่างไรบ้าง
ค่ะโดยแนวการ ช่วยเหลือนะคะมีเหตุการณ์เกิดอยู่บ้างนะคะในพื้นที่ปฏิบัติงานเรารวมถึงในส่วนของการช่วยเหลือกับทางด้านของใช้คำว่าชาวประมงค่ะ
แต่จะเป็นเหตุเดียวนะยังไม่ถึงกับเหตุหมู่
รวมถึง ค่ะที่มาฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานผู้รับเหมาในพื้นที่ปฏิบัติงานเราหรือว่าจะเป็นท่านอื่นนะคะจะเป็นคนต่างชาติเราก็ยินดีที่จะช่วยโดยมีการ ประสานงานทางด้านการแพทย์ช่วยเหลือแล้วก็มีการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อที่จะรับไม้ส่งต่อกันค่ะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทางด้านของผู้บาดเจ็บผู้เจ็บป่วยค่ะ
แสดงว่าเรามีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
อย่างเช่นที่ไหนบ้างคะอย่างมออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ทางด้านของการจัดการในบริษัทเนี่ย เรามีถือว่ามีห้องพยาบาลนะคะมีห้องแพทย์เรามีบุคลากรของเราอยู่เวลาเราจะมีการประสานงานออกมาภายนอกเนี่ยเราก็จะต้องขอประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ลำดับต้นๆที่ไม่พูดไปได้เลยก็คือทหารเรือค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของผู้ที่จะคอยสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือเราทางด้านของ การแพทย์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการประสานงานกับทางด้านกฎหมายต่างๆค่ะรวมถึงแม้กระทั่งในส่วนของโรงพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนในสงขลาก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนกับทางปตท.สผ.มาตลอดค่ะ
มีการนำนวัต
ณตอนนี้ในส่วนของการใช้เราใช้ระบบ telemedicine อยู่ในการ ช่วยเหลือทางการแพทย์อยู่นะคะ แล้วก็จะมีใช้คำว่าจะพัฒนาให้ในส่วนของการใช้งานเนี่ยเป็น real time มากขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ระดับเบื้องต้นก็คือโทรศัพท์นะคะอีเมลหรือแม้กระทั่งการใช้ระบบ Wi-Fi นะคะอนาคตข้างหน้าก็คิดว่าการแพทย์ต่างๆก็คงจะพยายามทำให้ได้ทัดเทียมกับในส่วนของพื้นแผ่นดินค่ะ
เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆนะครับของการ จัดกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากว่าการที่จัด เราต้องให้มาเรียนรู้ว่า ทำให้คนได้รับรู้ว่าหน้าที่ของแต่ละภาคส่วนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ การฝึก ปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ ถ้ามันสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงนะครับจากแล้วมันสามารถทำให้ลดความรุนแรงของเหตุการณ์นั้นได้นะจาก เหตุการณ์ที่มัน มีความอาจจะถ้าไม่มีการจัดการบริหารจัดการที่ดีเนี่ย ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ถูกควบคุมเท่าอย่างดีเท่าที่ควรเนี่ยมันก็จะทำให้ เกิดผลกระทบกับทั้งผู้คนทั้งทรัพย์สินเป็นวงกว้างนะครับแต่ถ้าเรามีการจัดการที่ดีเนี่ย แรงก็อาจจะเบานะเบาก็อาจจะหมดไปได้เลย เราให้ความสำคัญกับการจัด อบรมอย่างนี้เป็น อย่างสูงนะครับ
เรามีตัว
ในส่วนของการประเมินทางชี้วัดอะค่ะ เบื้องต้นเราจะมีหลังจากจบเสร็จสิ้นการประเมินนะคะแต่ว่าในส่วนของการตามต่อเราจะมาดำเนินการทำในพื้นที่ของเราทุกปีเพื่อให้เกิดความ มีความคุ้นเคยมีความคุ้นชินกับหน่วยงานในพื้นที่ หมอเคยคิดเหมือนกันว่าผู้เข้าร่วมรับการฝึกอบรมของเราเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ของที่ฝึกอบรมเนี่ยไปต่อยอดได้ไหมปรากฏว่าโดยลักษณะของการเติบโตทางด้านหน้าที่การงานหมอไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้คำว่ากำหนดกะเกณฑ์อะไรตรงนี้ได้ฉะนั้นที่มีคือตอนนี้ขอเป็นแต่ในส่วนของการผลิตเพิ่มใหม่นะคะเพื่อให้เกิดการที่เรียนรู้แล้วก็มีในส่วนของจำนวนผู้ที่จะเข้าใจในระบบของการแพทย์การช่วยเหลือในภาพกว้างแบบนี้ให้ได้เยอะให้ได้มากที่สุดค่ะ